ปัญหาวิกฤตการขาดแคลนแมลงผสมเกสรเป็นปัญหาใหญ่ของชาวสวนผลไม้ คุณวิสิทธนูอาจ ชาวสวนจังหวัดจันทบุรี เป็นอีกผู้หนึ่งที่ต้องเผชิญกับวิกฤตการณ์ดังกล่าวมาเป็นเวลาหลายปี
แต่เมื่อเราเข้าโครงการต้นกล้าอาชีพทำให้เราเนี่ยแบบว่าจบหลักสูตรนี้เต็มร้อยเราจะได้เติมเต็มสิ่งที่เราขาดไปครับก็ขอขอบคุณโครงการต้นกล้าอาชีพรัฐบาลที่มาเปิดโอกาสให้มีโครงการนี้ขึ้นมาและทำให้เกษตรกรมีโอกาสได้เข้าไปเรียนรู้เรื่องการเพาะเลี้ยงผึ้งจิ๋ว
ปัจจุบันคุณวิสิทธิ์ได้นำความรู้ที่ได้รับการฝึกอบรมมาถ่ายทอดให้กับผู้ที่สนใจ ทำให้วันนี้คุณวิสิทธิ์และเพื่อนบ้านมีรายได้เสริมจำนวนมากจากการจำหน่ายน้ำผึ้งและพันธุ์ผึ้ง